โอเคครับก็เดี๋ยวนะครับเนี่ย ผมเดินลุยหมายนะครับเดินตีท้องนาครับผม จึ๊บ โอเค นี่ครับ เลาะตีไปเรื่อยเพราะว่า น้ำตอนนี้มันท่วมนาครับ ท่วมเยอะมาก ดูดิครึ่งรองเท้าบูทเลย นี่กี่ชั้นแล้วคอกี่ชั้นเนี่ย เรียกปลานะอย่าเรียกฝน อืมโดนครับ พี่เรียกปลาใช่ไหมเนี่ย ทะลุเป้าหมายขาดอีกคลิปเดียว
ตามกัดตุบตับตุบตับไม่มอง
เอา พอดีอยู่ในน้ำนะครับเพราะว่านี่ครับ นี่ครับ มันต้องใช้คีบนะครับเพราะว่า สวิงอะไรก็ไม่มีครับกัดเป็น นิวนะครับนิวศรพิษนะครับผม โอเคครับผมเต็มปากเลย เป็นเหยื่อตัวเล็กนะครับไม่ต้องส่งนานครับตัวนี้ก็ลดคันวัดได้เลยครับ หรือเราจะส่งนานก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าวัดเลยก็ติดครับ โอเคผมกับปลานาครับเนี่ยครับ ตีกันอยู่น่าจะประมาณสักร้อยกว่าคนครับตอนนี้ ร้อย ร้อยกว่าคนตรงเนี้ย โอเคครับผม ช่อนนา